ปิดท้ายกับมาดามสุวันนี้นะครับมาดามมาพร้อมกับที่มาของเอวพริ้วๆเวลาแดนซ์ของหนุ่มกัน นภัทรครับ
เห็นหนุ่มกัน นภัทรออกงานที่ไรก็รักษาภาพผู้ชายอบอุ่นสุขุมนุ่มลึก ร้องเพลงช้าๆ ซึ้งๆให้เคลิ้มตลอด แต่ไม่รู้อยู่ๆทำไม เจ้าตัวถึงทิ้งคอนเซปต์เดิมมาแดนซ์สะบัดแบบที่หนุ่มฮั่นต้องหลบ หนุ่มบี้ต้องหนาวเลยทีเดียวค่ะ
ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยกัน นภัทรเต้นได้ด้วยเหรอฝึกฝนครับตอนในบ้านเดอะสตาร์นี่คือเต้นเป็นแบบ เต้นหน้าห้างอะฮะเต้นอาราบิกเต้นอาราบิกเต้นอาราบิกนะฮะ
แหม ไม่น่าทำไมถึงพริ้ว ฝึกกับอาม่าอาเอิมทุกวันนี้เอง
ก็ถือว่าเป็นสเต็ปออกกำลังกายดีเหมือนกันนะครับหนุ่มกันอ่ะ